มันมาแล้ว
ข้างในไง
อย่าออกไป
แกอย่าดึงฉันสิ
แกจะไม่
โอ้ยหล่อมาก
พี่มา
พี่มากหล่อมาก
หล่อมาก
มาเร็วเร็ว แสงมันจ้ามากเลย
เรียกมันเรียกไอ้
พี่ส้มอยู่พี่ส้มเรียก เดี๋ยวมันไม่เห็นรูปหรอกเลย
น่ารักจังเลยหล่อมาก
หล่อไงชมไปแล้ว
เฮ้ยใส่รองเท้าไอ้นี่
ไม่ได้หล่อธรรมดาไม่หล่อมากนะ ไม่ใช่พวกพี่นะ
มาสิ
สู้ไม่ได้แล้ว เขินเลย
คุยไหนเขินเลยอ่ะ
เนี่ยเขินเลยเขินเลย กูเนี่ยเขินแทน
ใส่รองเท้าอะไรเธอ
แต่
เออต้อง
ใครอ่ะ แสงมันในนี่มากเลย
แม่แอฟเหรอ แม่แอฟแม่แอฟ
นี่เหรอ
จำโคตรหล่อเลย
หล่อมาก
พี่หมากหล่อมาก พี่หมากหล่อจังเลยพี่หมากหล่อจังเลย
พี่หมากหล่อมากเลยค่ะ
อย่าเซล
หล่อจนลืมกดอัดอ่ะ ถ่ายไม่ได้แล้วเนี่ย
กูอายครับ พี่หมากบอกอาย
จริงปะวะ
พี่หมากบอกไม่ได้อายเขา
พี่หมากหล่อที่สุดเลยค่ะ
เย้รักนะรักนะ
โอ้ย ตายไปเลยตายไปเลย เขาได้จะเกลียดเราแล้วแหละ อุ้ยโคตรหล่อเลยอ่ะอุ้ยเร็ว
ให้กับ brand ambassador ของเราอีกรอบหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตถามก่อนดีกว่านะคะ ในฐานะที่เป็น brand ambassador ทั้งสองท่าน ขอถามน้องแอลลี่ก่อนเลยดีกว่านะคะว่า รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาเป็น brand ambassador ให้กับ ic Berlin ค่ะ
ค่ะก็จริงๆ การร่วมงานกับ ic berlin คือสนุกทุกครั้งเลยค่ะ แล้วก็หนูเองเป็นคนใส่แว่นอยู่แล้วแล้วก็พอได้มาลองแว่น
ค่ะ
ic berlin ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้ทำงานกับสิ่งที่เรารักเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกมากๆค่ะ แล้วก็อยากให้ได้ลองแว่น ic berlin ค่ะ
ค่ะหมากบ้าง
ครับผมก็
นะคะ
ต้องบอกทุกครั้งเลยอะว่าเราก็เป็นแฟนของ ic berlin มาตั้งนานแล้วนะครับ
นะ
เวลาไปเข้าร้านแว่นอะไรเงี้ยผมก็จะมองหา ic berlin ก่อนเลย
ใช่
ใช่เพราะว่าพอรู้จักปุ๊บอะ เขาน้ำหนักเบาแล้วก็มีเขาเรียกว่าสไตล์เป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็พอยิ่งได้มาเป็น
ใช่
brand ambassador ก็ยิ่งภูมิใจมากเลยครับผม
ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าทุกๆคนก็จะรู้จัก ic Berlin อยู่แล้ว เพราะว่า
ใช่
มันมีจุดเด่นจริงๆ ว่าคือน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่หักด้วยใส่ง่าย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ ประกอบได้เองใช่
ประกอบได้เองใช่ วันนี้ก็มีบูธด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากไปลองประกอบแว่นได้เองนะคะ หรือว่าใช้เครื่องทำแบบ DIY เขาก็มีเวลาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปลองกันได้สำหรับตรงนี้ถ้าใครอยากเล่นเกมกับเรานะคะอ่ะแล้วสำหรับวันนี้ครบรอบ 25 ปี ic Berlin มีอะไรอยากจะฝากบ้างไหมคะ มาก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ <laughs> 25ก็ขอแสดงความยินดีครับผมก็อยากให้ มี เขาเรียกว่าอะไรผู้คนใช้เยอะๆนะแล้วก็เราก็ยินดีมากๆเลยที่ได้เป็น
อืม
brand ambassador จะได้บอกอีกบอกต่อหลายๆคนว่าแบบแว่นนี้มันดียังไงอะไรแบบเนี้ยครับผมก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ค่ะน้องแอลลี่ล่ะคะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับ ic berlin ด้วยนะคะ ก็ 25 แล้ว Congratulations on your 25th year and ขอให้ทุกๆคนรัก ic berlin แบบนี้ไปนานๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยลองก็ไปที่ร้านแว่นแล้วก็จะเห็นหน้าหนูกับพี่มาร์คอยู่ ก็สามารถไปจิ้มลองกันได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณหมากแล้วก็แอลลี่ด้วยนะคะที่มาร้องเพลงเพราะๆให้เราฟังแต่ยังไม่ไปไหนนะคะ เดี๋ยวให้เลยไปนั่งพักก่อนอยู่ข้างๆตรงนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ร้องเพลงเพราะมากๆเต้นเก่งมากๆทั้งคู่นะคะ
คือจะเป็นโซนนะคะที่เรามีการจัดแสดงแว่นตา Winter 2024 นะคะ เรียกว่าเป็นการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่นะคะในปี 2024 ด้วย รวมถึงโซน Exhibition นะคะ